Oh hi there. วันนี้เราจะไป Wicked for Good Experience กันนะทุกคน เป็น Exhibition ที่จัดแสดงงานฉากต่างๆของหนัง Wicked for Good ซึ่งเราเพิ่งดูจบมาก็ชอบมากเลย อย่างอันนี้จะเป็นฉาก Penthouse ของกลินดานะ ก็จะเห็นกลินดาผ่านจอ แอล อี ดี ด้วย วันนี้ตั้งใจแต่งธีมชมพูสุดๆเลยทั้งสร้อยทั้งเล็บทั้งชุดก็คือแมทเพราะเราเป็นทีมกลินดาอยู่แล้ว ก่อนดูหนังเราคิดว่ายังไงตัวเองก็เป็นทีมอัลฟาบ้าแน่ๆ เพราะรู้สึกแบบ relate กับตัวละครมากกว่า แต่พอดูหนังไปอ่ะกลายเป็นว่าบางอย่างในตัวกลินดา มันเหมือนเรามากๆจนต้องเปลี่ยนทีม มีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหม หรือมีใครรู้สึกว่าตัวเอง relate กับตัวละครไหนบ้าง
Bye bye.
เพิ่งรู้ว่าหอมทอดของ มอสเบอร์เกอร์ อร่อยมากๆ ปกติเราสั่งแต่เฟรนช์ฟราย ปีนี้เป็นปีที่เราแต่งตัว feminine ขึ้นมาก แล้วเราก็ชอบมากๆเลย เราชอบมาเดินคีโนมากๆเลย เพราะว่านอกจากหนังสือมันจะมีของกระจุกกระจิกน่ารักเต็มไปหมดเลย แบบอยากซื้ออยากได้ไปหมด แต่แบบบางทีแค่มาดูมันก็ฮิวใจแล้วอะอีกอย่างที่เราชอบมาเดินคีโน เพราะว่าเขาจะมีแบบโซนหนังสือน่าอ่านเยอะมาก อย่างเช่นแบบใครทันหนังสือที่มีแต่แมวบ้างไหม อันนี้เป็นน้องเต้นอ่านก็คือน่ารักมาก คาวดีก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เราชอบมาเดินนะทุกคน ไม่รู้ชื่ออ่านแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่ามีของน่ารักเยอะมาก แล้วก็บางทีก็เป็นของใหม่ๆแปลกๆที่ไม่เคยเห็นจากร้านอื่น เราเคยได้พวงกุญแจรูปแมวน่ารักมากจากร้านนี้ด้วย อีกงานที่เราตั้งใจมาวันนี้ก็คือบ้าน Stitch ของ Home to My Heart นะทุกคน ตรงลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์คือน่ารักมาก ระหว่างรอคิวก็ไปเดินเล่นก่อน
Lilo and Stitch ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะบ้านหลังเนี้ยมีฉากฉากเดียวที่เราต้องการจะสื่อให้ทุกคนรู้นะคะ ก็คือฉากที่ Stitch หนีออกจากบ้านค่ะ แล้วตอนที่เขาหนีออกจากบ้านเนี่ยเขาไปตรงป่ารกร้างแล้วมันก็
เราอะชอบดิสนีย์มากๆ แล้วก็โตมากับการ์ตูนดิสนีย์เลยล่ะ แล้วเราก็ยังไม่เคยได้ไปของจริงเลย แต่ว่าที่เนี่ยมันเหมือนแบบยกดิสนีย์จิ๋วๆมาให้แบบเราได้สัมผัสน่ะ แล้วมันก็ดีมากเลยทุกคน แล้วเราก็หวังว่าแบบวันหนึ่งเราจะได้ไปดูพลุจริงๆที่ดิสนีย์ให้ได้เลย เป็นประสบการณ์ที่แบบดีมาก ก็วันนี้ก็มีเท่านี้แหละทุกคน ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะ บ๊ายบาย